เริ่มเลย ดังด้วย
และได้ยินว่า อิทิโย อันว่าหญิงทั้งหลาย ปัญจสตมัตตา มี105เป็นประมาณ สาวัตถิยังในเมืองชื่อว่าสาวัตถี อุโบสถิกาเป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถตวาเป็น อะขมังสู่ได้เข้าไปแล้ววิหารังสู่วิหารอุโบสถทิวเส ในวันแห่งอุโบสถเอกสมิงวันหนึ่งวิสาขาว่านางวิสาขา อุปสังมิตวาเข้าไปหาแล้วตาสุอิทิสุในหญิงทั้งหลายเหล่านั้นหนา มหันละกิตติโยซึ่งหญิงผู้แก่ ทั้งหลาย ปุจฉิถามแล้วอิติว่า อัมมาและแม่ทั้งหลาย ตุมเห อันว่า ท่านทั้งหลาย อุโบสถิกาเป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถชาตาเป็นผู้เกิดแล้ว อัฏฐะย่อมเป็นกิงอัฏฐัง เพื่อประโยชน์อะไร อิติดังนี้ วัจเนครั้นเมื่อคำ อิติว่า มะยังอันว่าเราทั้งหลาย ปเทตวาปรารถนาแล้วทิพพสัมปัตติงซึ่งสมบัติอันเป็นทิพย์ อุโบสถิกาเป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถชาตาเป็นผู้เกิดแล้ว อัมหาย่อมเป็นอิติดังนี้ตาหิ มานิกิตถีหิอันหญิง ผู้แก่ทั้งหลายวุตเตกล่าวแล้ว พุชฌิถามแล้วมัชฌิมิตถิโย ซึ่งหญิงผู้มีในท่ามกลาง วัจเนครั้นเมื่อคำอิติว่า มยังว่าเราทั้งหลาย อุโบสถิกาเป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถชาตา เป็นผู้เกิดแล้วอาภาย่อมเป็น มุญจนัตถายะเพื่อประโยชน์แก่อันหลุดพ้น สัปปติวาสา จากหญิงผู้เป็นไปกับด้วยผัว อิติดังนี้ตาหิ มัชฌิมิถีหิ ซึ่งอันหญิงผู้มีท่ามกลางทั้งหลายวุตเตกล่าวแล้วปุจฉิถามแล้วตลุนิถีโย ซึ่งหญิง ปุจฉิถามแล้วตลุนิธิโยซึ่งหญิงสาวทั้งหลาย วัจเนคันเมื่อคำอิติว่า มยังว่าเราทั้งหลายอุโบสถิกาเป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถชาตาเป็นผู้เกิดแล้วอัมหาย่อมเป็น ปุตตะนภิละพายะตายะ เพื่อ ต้องการแก่อันได้ซึ่งบทปฐมคัพเพในครั้นที่หนึ่งอิติดังนี้ ตาหิตลุนิธิหิอันหญิงสาวทั้งหลายเหล่านั้น วุตเตกล่าวแล้ว ปุจิถามแล้วกุมาริกายโยซึ่งเด็กหญิงทั้งหลาย วัจเนคันเมื่อคำอิติว่า มะยัง อันว่าเราทั้งหลาย อุโบสถิกา เป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถ ชาตา เป็นผู้เกิดแล้ว อัมหา ย่อมเป็น คมนัตถายะ เพื่อต้องการแก่อันไป ปฏิกูลัง สู่ตระกูลแห่งผัว ตรุณภาเว ในความเป็นแห่งหญิงสาว เอวะ นั่นเทียว อิติ ดังนี้ ตาหิ กุมาริกาหิ อันเด็กหญิงทั้งหลายเหล่านั้น วุตเต กล่าวแล้ว สุตวา สุตวา ทรงฟังแล้ว สถัง ไอ้กถัง ซึ่ง เดี๋ยว สุตวา ฟังแล้ว กถัง ซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าว ตัง นั้น สัพพังปิ แม้ทั้งปวง ตาสัง ตาสัง อิทยานัง ของหญิงทั้งหลายเหล่านั้น คันตวา ไปแล้ว สันติกัง สู่สำนัก อาทายะ อาทายะ พาเอา ตาอิตถี ซึ่งหญิงทั้งหลายเหล่านั้น คันตวา ไปแล้ว สันติกัง สู่สำนัก สัตตุของพระศาสดา อาโรเจสิ กราบทูลแล้ว ปฏิปาติยา ตามลำดับ สัตถา ว่าศาสดา สุตวา ทรงสดับแล้ว ตัง กถัง ซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวนั้น มัตตวา กล่าวแล้ว อิติว่า วิสาเข ดูก่อนวิสาขา นามะ ชื่อ สภาวะธัมมา อันว่าสภาวะธรรมทั้งหลาย ชาติอาทโย มีชาติเป็นต้น